Diabetes หรือเราเรียกสั้นๆว่า DM นี่ก็คือโรคเบาหวานนะคะ คือภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งมาจากร่างกายไม่ผลิตอินซูลินนะคะ ซึ่งมีได้ 2 อย่างก็คือ Type 1 กับ Type 2 นะคะ Type 1 นี่เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะทำให้เซลล์ซึ่งผลิตอินซูลินเนี่ยไม่ทำงานนะคะ ซึ่งพบได้ในผู้ป่วยตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่นะคะ ส่วน Type 2 เนี่ยเกิดจากภาวะร่างกายที่มีน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลาทำให้ร่างกายต้องผลิตสารอินซูลินนะคะจากตับอ่อนตลอดเวลาในที่สุดก็เกิดการอ่อนล้านะคะทำให้อินซูลินไม่พอทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลาเบาหวาน Type 2 นี่สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ บางครั้งสามารถพบได้ตั้งแต่ผู้ป่วยมีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป เข้าใจนะคะ